จ้าพี่น้องเบิ่งวิธีเอาดาวเรืองออก เบิ่งสภาพรถข่อยโลดพุ่น เป็นจั่งใดพวกเจ้าว่าตะลิโตนมันบ่ แล่นบูตมมา แล่นลุยโคลนมาพุ่นน่ะขี้ตมเต็มถนนเต็มล้อเต็มนี่อยู่ พี่น้องเอ้ย สิไปจั่งใดมาจั่งใดพวกเจ้าว่าพุ่นน่ะ มึงดู เหลือหลายบ่นุช เหลือหลายบ่ บ่ ใส่วิธีนี่แหละพี่น้องเอาออกไป มันบ่มีอันนั่นคือเพิ่นเนาะก็เลยใส่แบบนี้เอาเลยนี่ ใส่แบบนี้ลากออกไปค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ไปปากทางพุ่นน่ะ ไกลๆพุ่น พุ่น ทางเข้ามา ถนนเละตุ้มเป๊ะ มึงดูห้อยรถ คันบ่แม่นรถไถก็แล่นบ่ได้พี่น้องปิกอัพมาบ่ฮอด มาตัดดาวเรืองคนก็มาลักดาวเรืองแม่บัวพี่น้องเอ้ย ลักตัดดอกใหญ่มันเบิดเอาโลด ขนาดคนเฝ้าอยู่จักมันมาลอยเอายามใด เล็ม คนงานตัดบ่หลอนก็เลยให้เพิ่นเล็มพี่น้องเพิ่นจงไว้หลายโพดย้านมันนั่น นี่ ให้เพิ่นเล็มออกให้ มันลายดอกไม้ลายแหมพี่น้อง พุ่นน่ะ มันบูป่าอ้อยออกมาจนว่าป่าอ้อยแปลนเอิดเติดมันเที่ยว มันเที่ยวมาลักเอาดาวเรือง เป็นห่วงรถเป็นห่วงปั๊มพี่น้องเนี่ยนะ ปั๊มฉีดยายังบ่ทันได้เอาไปเก็บ ข้อยก็เป็นห่วง สิบอกลูกมาเอาไปไว้อยู่ มันอยู่ลับตาคนเนาะ บัดนี้เรามาเฮ็ดสวนแบบนี้มันบ่มีหมู่นะ มันมีแต่เราผู้เดียวแล้วบัดนี้มันก็เลยเข้าออกน่ะ มันบ่เป็นที่จับตาของคน มันมีแต่ป่าอ้อยล้อมรอบแหมค่ะ พี่น้อง ฝนตกฝนริน เอารถเข้ามาแก่เข่งดอกไม้พี่น้องนี่ดีแต่มันบ่พาขวมพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพู้นน่ะถนน ญ้อนแต่รถบ่ขวมมื้อเช้านี่ แก่เข่งเข้ามาใส่ดอกไม้ เบิ่งถนนแหม เบิ่งดู อืม นี่แหล้วนี่ หม้องนี้มันเป็นไอ้ คันห่ามันสไลด์ลงไปนี่สิเฮ็ดจั่งใดเนี่ย ห่ามันลงนี่เนาะพี่น้อง เป็นตาย้านร้ายห่าอั่นไม้ไผ่พาลง แล่นเข้าไปพู้นว่ามันสิเข้าไปได้พี่น้อง มันเข้าบ่ได้มันคาป่าบักพริก คันบ่คาป่าบักพริกมันก็ไปได้พอดีอยู่ อันนี้มันคาต้นบักพริกเนาะค่ะพี่น้อง เก็บกินอยู่ซุมื้อ เพราะว่ามันปลอดสารพิษ เราบ่ได้ฉีดยา เราบ่ฉีดยา เราก็เก็บกินได้แบบสบายใจ ได้ยินเสียงมันเอิ้นกันอยู่ก็บ่คิดว่ามันมาลักของเราเนาะค่ะพี่น้อง ดอกไม้ซุมอันนี้เบิ่งดูพู้นน่ะ อันนี้ก็อั่นบ่สมควรที่สิไปอั่นริไปอั่นหักออกเดะนี่ จั่งใดค่อยไปริไปหักเอาง่าของเขาออกมาเบิ่งดู สิเอาไปปลูกพะนะอันนี้ก็ได้ โอ๊ย จักแม่นอิหยัง ไปปลูกมันก็บ่นั่นดอกมันง่าแก่แล้ว มันเบิดอายุมันแล้ว เอา กะต่าขวมพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์ก็เลยหัวสักหัวขวม ไปสภาพแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนี่รอรถปิกอัพมาเอา เพราะว่าตัดดอกไม้อยู่ตอนนี้ เล็มดอกไม้จ้า ฝนตก ฝนเพิ่งหยุดริน นี่รินมาอีกแล้วพู้นน่ะ ว่าหยุดรินก็ได้ รินมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะเห็นบ่ขาวจากพากอยู่พู้นน่ะ เหลียวไปอยู่เทิงภูเขาพู้น พู้นน่ะรินฝนเดะนั่นน่ะ ขาวขาวนั่นพี่น้องเฮ็ดจั่งใดรถข้อยค่อยสิออกไปได้ มันเข้ามาได้มันออกไปบ่ได้นั่นติ ใช้ระบบนี้อย่างเดียวนี่พี่น้อง ระบบขนส่ง ใช้ระบบขนส่งรุ่นนี้อย่างเดียวเลยค่อยไปได้มาได้เนาะค่ะ ดาวเรืองก็ได้ลำบาก ลำบากนำถนนหนทาง หน้าฝน ถ้าหน้าแล้งบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องบักจกก้นก็บ่เข้า คันหน้าฝนนี่โอ้ย ดินเหนียว ดินทางจังหวัดเลยมันหยังคือเป็นจั่งซั้น ไปยากมายากนอกจากแต่หินคลุกอย่างเดียว ค่อยสิแล่นสะดวกสบายเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นบ่เป็นหยัง อันนี้รากไผ่เด้อค่ะนี่ ถนนหม้องนี้เป็นรากไผ่ ก็เลยบ่เป็นหยัง ตาหน่ายคัก ตกได้ตกดีฝนก็ได้ ตกอยู่จั่งซี้ล่ะ แก่ดาวเรืองเข้าบ้านพี่น้อง ลากดาวเรืองเข้าบ้าน วิธีขนดาวเรืองออกจากสวน ต้องใช้ระบบนี้ คันบ่ซั้นไปบ่รอดค่ะพี่น้อง ตั้งแต่คนแบกย่างออกมาใส่รถนี่ใกล้ใกล้นี่ก็เมื่อยแล้วเนาะค่ะ ตกดีร้ายฝนก็ได้ ใช้ระบบนี้ลากออกไปใส่รถปิกอัพอีกต่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง แล้วค่อยเอารถปิกอัพแล่นเข้าบ้านค่ะ เป็นร้ายอีหลีคนสมัยซุมื้อนี้ ก็บ่คิดว่าเขาสิมาลักเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็กดไลก์กดให้แม่บัวแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ วิธีลากดาวเรืองออกจากสวนค่ะ